สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมครับครับพบกับพ่อใหญ่ชัยน้อยครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งผายาวนะครับพี่น้องผายาวไก่สำหรับยิงกองเขาเฮาเนาะครับพี่น้อง ช่วงนี้หนูลงห้วยลงห้องลง เริ่มสิ ทอนแล้วครับผมอ้อยเขาเจ้าก็ตัดหลายแล้วเดี๋ยว พี่น้องก็สิ สั่นต่อก็สิเข้ายาก แน่แล้วครับผมพี่น้อง ไปบางมองก็สิ สั่นยากครับผมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นก็เลยสิมาแนะนำไปผายิงกองเขานะครับพี่น้องเด้อครับผมครับ ผายิงกองเขาเท่านี้ครับผมครับ ล่องสิบมิลยาวเมตรห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อครับผม เป็นไม้ประดู่แดงพี่น้องครับผมงานกำคอครับผม ยิงกองเขาพี่น้องครับถ่าย ครับ ถือว่าเหมาะเมียงเลยครับพี่น้องอ่ะถ่ายจักหน่อยครับผม ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีให้พี่น้องสองกระบอกนะครับพี่น้องเด้อครับผมสองกระบอกครับผม ส่วนรายละเอียดต่างๆก็ คือเก่าแล้วครับผมชุดพร้อมยิงของพ่อใหญ่น้อยก็จะมี ลูกให้สองลูกคือเก่าครับผมครับนี่ครับผมสองด้ามเด้อพี่น้องเด้อ ยาวซ้ำกันครับผมพี่น้องเมตรห้าสิบครับผมเป็นไก่เซฟสแตนเลสครับผมครับ งานเพิ่นใช้น้อยก็ตามนี้ครับผมพี่น้องครับ สนใจไว้ยิงกล่องเขาพี่น้องก็โทรมาเด้อครับเด้อพร้อมส่งให้พี่น้องไล่มือเนี่ยครับผม ครับมีสองกระบอกเท่านี้ครับผมมือนี้ครับผม มือหน้าค่อยว่ากันเนาะครับผมครับ พร้อมส่งให้พี่น้องครับผม ครับชุดพร้อมยิงก็จะมีลูกสองลูกเด้อพี่น้องเด้อลูกคาเต้นของพญาชน้อยแหละครับผม ครับผมเบาหลายอย่างห่างมัน รู้ๆกันอยู่แล้วครับผมครับ ครับผม เอาแต่เศร้าจักหน่อยพี่น้องเพราะสวยมากอะ ไม่ใช่หน่อยกับงานหลายครับ ที่ได้ เฮ็ดงานให้พี่น้องครับผมงานก็ รอคิวหลายอยู่กะ ถ่าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมครับ ตัวนี้ สองตัวนี้ว่าท่านมีเจ้าของครับผมพี่น้อง อยากได้โทรมาอย่าเฝ้าอย่าเอ้ยอย่าซ่าครับผม ครับผม พร้อมส่งให้พี่น้องมื้อนี้ ครับผม ครับมีลูกให้สองลูกคือเก่าครับผมพี่น้อง ฝากพี่น้องซ้ำนี่แหละครับผมมันเอาคลิปสั้นๆจ่อๆไอ้ รู้เรื่องกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ พร้อมยิงกองข้าวครับผมพี่น้อง ยาวเมตรห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อครับผม สองพันสองร้อย บาทครับผมพี่น้อง ราคาเก่าราคาเดิมครับผมพี่น้องครับผมฝากจำนี้พี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ